สวัสดีครับพบกับตำรวจมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะผมวันนี้จะพามาดู TOYOTA HILUX REVO Smart Cab สองจุดสี่ ตัวนี้เป็นตัว E นะผมเกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันเลยนะผมคันนี้สีสวยเดิมด้านหน้าเดิมนะผม มาพร้อมไฟหน้าไฮโดรเจนนะผมกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดสีดำนะผมคันนี้สวยเดิมโรงงานเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาชมด้านข้างนะผม คันนี้นะผมเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ตัวนี้ยางขอบยางขอบสิบหกนะครับผม ใช้งานกันยาวห้าปีเลยนะครับผม ด้านข้างไฟเลี้ยวนะผมไฟเลี้ยวก็จะอยู่ หูกระจกด้านข้างแบบนี้นะผม สีสวยเดิมไม่มีริ้วรอยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหลังกันนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะผมจะมีกันชนท้ายนะผมแล้วก็เป็นโลโก้ของ Toyota นะครับ อันนี้เป็นตัว E นะผมตัวแม็กไลเนอร์นะผมยังใหม่กริบเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในรถต่อครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมภายในส่วนของในตัวรถนะครับผม คันนี้เป็นคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับผม พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multi นะครับผมเครื่องเสียงเดิมนะผมระบบใช้งานแอร์ปกตินะผมคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับผมหก speed นะครับผม เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำเดิมโรงงานนะครับผมเปิด cab ได้เก้าสิบองศานะครับผมขึ้นลงง่ายสบายนะครับผมอ่าไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ต่อครับในส่วนของเครื่องยนต์นะผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับผมสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะผมที่สำคัญคันนี้จะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมคันนี้สวยเดิมคานหน้าเดิมนะผมน็อตไม่ขยับเลยนะครับผม รายละเอียดของคันนี้ผมคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบแปด นะผมคันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทฟรีภาษีพรบประกันภัยฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญาฟรีค่าจัดส่งลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ต้อมสมยงคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ